สถานทูตจีนฟาดสื่อตะวันตก หยุดเสี้ยม โวทุกฝ่ายชื่นชมบทบาทจีนช่วยเจรจาหยุดยิง เพจเฟซบุ๊กสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย โพสต์ข้อความว่า โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนตอบคำถาม ถาม เมื่อเร็วๆนี้มีสื่อมวลชนตะวันตกรายงานว่า จีนได้ให้ความช่วยเหลือด้านอาวุธจำนวนมากแก่กัมพูชา พร้อมตั้งข้อสงสัยว่า จีนเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในกรณีความขัดแย้งบริเวณไทยกัมพูชา อีกทั้งยังบิดเบือนความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศระหว่างจีนกับประเทศที่เกี่ยวข้อง ซึ่งดึงดูดความสนใจ จีนมีความเห็นอย่างไรต่อเรื่องนี้ ตอบ นับตั้งแต่เกิดเหตุความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา จีนในฐานะประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นมิตรกับทั้งไทยและกัมพูชา ได้ยึดมั่นในจุดยืนแห่งความยุติธรรมและความเป็นกลาง ดำเนินการส่งเสริมให้ทั้งสองฝ่ายหันหน้าเข้าหากันด้วยสันติวิธี รัฐมนตรีว่ากระทรวงการต่างประเทศของจีน ไทย และกัมพูชา ได้บรรลุฉันทามติอันหนิง ทั้ง 3 ประเทศได้จัดการประชุมไม่เป็นทางการ ทูตพิเศษด้านกิจการเอเชียของกระทรวงการต่างประเทศจีน เดินทางไปกลับระหว่างไทยและกัมพูชา เพื่อเจรจาไกล่เกลี่ยภายใต้การผลักดันอย่างแข็งขันของจีน มาเลเซียและฝ่ายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ทั้งสองประเทศได้บรรลุข้อตกลงการหยุดยิง และกำลังสื่อสารกันผ่านกลไกทวิภาคีอย่างต่อเนื่อง ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต่างชื่นชมบทบาทที่ขาดไม่ได้ของจีนเป็นอย่างสูง จีนสนับสนุนให้ทั้งสองฝ่ายคลี่คลายความขัดแย้งด้วยการเจรจาและปรึกษาหารือ รวมทั้งสนับสนุนให้มาเลเซียแสดงบทบาทของประธานอาเซียนหมุนเวียน โดยผลักดันการแก้ไขปัญหาทางการเมืองด้วยวิถีอาเซียน จีนพร้อมจะส่งเสริมการเจรจาและปรึกษาหารือต่อไป ด้วยวิธีตนเองตามความประสงค์ของทั้งสองฝ่าย และแสดงบทบาทสร้างสรรค์เพื่อรักษาข้อตกลงการหยุดยิงให้มั่นคง และแก้ไขความขัดแย้งด้วยสันติวิธี จีนได้ดำเนินความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศกับประเทศสมาชิกอาเซียนตามปกติ รวมทั้งไทยและกัมพูชา สื่อตะวันตกบางแห่งพยายามสร้างความแตกแยกระหว่างจีนกับมิตรประเทศที่เกี่ยวข้องนั้น ย่อมไม่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน